โลกมันคือขยะในห้องหล่อนด
ขยะอะไรเงินทั้งนั้นมึง
ู ฉันบอกว่าอะไร บอกให้หล่อนไปซื้อลิปสติก ซื้อเครื่องสำอางมาให้ฉันซื้อแป้งพับมาให้ฉัน
ซื้อมาทำไมซื้อมามึงก็ มึงก็เล่นของกูกูซื้อของเล่นดีกว่า
บอกว่า สวัสดีค่ะ ลูกๆสาวๆทั้งหลาย วันนี้ที่เจ๊บอกนะคะว่าที่บ้านว่ารกแล้ว ตอนนี้เจ๊พามาชมแล้วนะคะ ที่หอค่ะ ดูค่ะ ดูนะคะทุกคน นี่ค่ะ โมเดลเลโก้ ตุ๊กตา ฝั่งนู้นดิค่ะ เอาขยะมาทิ้งในห้องทำไมเนี่ยหล่อนฮะ
ไหน
นั่นน่ะ
โอ้โห มันคือโมเดลที่ยังไม่ได้แกะ
ดูชัดเลย อะไรนะ
มันคือโมเดลที่ยังไม่ได้แกะ เนี่ยที่เป็นกล่องลังอย่างเงี้ยคือ
มัน
figure ทั้งหมดเลย figure วันพีซมีเทพเจ้ามังกรมีโจ๊กเกอร์มีอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้นั่นนะพอเข้าใจ แล้วอีเนี่ย <laughs> ยิงมากี่บาทแล้วเนี่ยปลาโป่งมากี่ดอกแล้วเนี่ย
อันนี้มันคือแก๊ง ตุ๊กตุ่นของน้อง
โอ้โห เตียงนอนที่ไม่มีใครนอนนะคะ นอนไม่ได้ค่ะทุกคนดู โอ้โห กว่าจะเอาออกแล้วฝุ่นเกิดแบบ โอ้โห ห้องแล้วดู นี่เจ๊พามาดูนะคะว่า แต่ละเดือนหมดไปกับอะไร ไม่เป็นไรค่ะ ที่หมดเพราะว่า หล่อนว่าอะไร ของมันต้องมี
ของต้องมีไง
อ่ะโอเค เข้าใจได้อ่ะของมันต้องมีของมันชอบนะ
มีคนบอกว่ามีคนบอกหนูว่า ห้องรกมากเลยค่ะไม่มีที่เดินเนี่ยหนูลำเลียงของจากบ้านมันนี่เยอะมากแล้วนะมันก็ไม่ลดสักทีหนูก็ไม่รู้จะทำยังไง
หล่อนพูดผิดที่นี่มันไม่ใช่ห้องนะคะ ต้องเรียกว่าโกดัง
โกดังเก็บของ
เออโกดังเก็บของ
แล้วไม่แล้วแล้วประเด็นนะเห็นอย่างเงี้ยก็อาจจะคิดว่ามันก็มีแค่กล่องจริงๆมันจะมีตัวเล็กๆย่อยๆอยู่ในตามกล่องแบบเนี้ยตามกล่องแบบเนี้ยตามกล่องอย่างนั้นนะตามกล่องอย่างนี้ก็ยังมีแบบพวกของเล่น
ดูฮะ อืม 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 เออ
แบบตัวเล็กๆอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยอีกอ่ะ
อืม
มีเป็นร้อยตัวที่มันมันไม่สามารถตั้งโชว์ได้มันมันทำได้แค่ <sighs> เรามีบ้านมีตู้โชว์นู่นแหละกูบอกเลยกูเปิดพิพิธภัณฑ์แม่งเลยเอ้า
เห็นไหม มันรก มันคือขยะในห้องหล่อนด
ขยะอะไรเงินทั้งนั้นมึงรู้ไหมว่ากูหมดกี่แสนกว่าจะได้ขนาดนี้เนี่ย
ู ฉันบอกว่าอะไร บอกให้หล่อนไปซื้อลิปสติก ซื้อเครื่องสำอางมาให้ฉันซื้อแป้งพับมาให้ฉัน
ซื้อมาทำไมซื้อมามึงก็ มึงก็เล่นของกูกูซื้อของเล่นดีกว่า
บอกว่าให้ซื้อเสื้อแบบน่ารักน่ารักแบบ เปิดไหล่ให้ฉัน เปิดไหล่อย่างนี้แบบ
มึงเอาเสื้อผ้าไปใส่จนมันยืดหมดแล้วต้องการอะไร
เปิดเอว อะไร
มันถูกต้องแล้วค่ะ
ก็หล่อนซื้อตัวเล็กมา บอกให้ซื้อไซส์
นี่นะคะทุกคนค่ะเป็นการรีวิวห้องนะคะก็ประมาณนี้นะคะก็จะมีเป็นของเล่นจุกจิกของสะสมที่สะสมมาประมาณ
เอ้า ไปฟังอีก
หกเจ็ด ปีได้แล้วค่ะ ในห้องนี้ หกเจ็ด ปีนะกว่าจะได้ขนาดเนี้ยอย่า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 จับมันจะพัง
หวง หวงตลอดอย่างนี้ลิปสติกก็ไม่หวงแบบ
ไม่ห่วงหรอกซื้อตอนไหนก็ได้ อุ้ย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 